แพทริเซียตกลงแต่งงานกับโน๊ตวิเศษ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยที่มากความสามารถ ที่หลายคนรู้จักและชื่นชอบเป็นอย่างมาก สำหรับสาวแพทริเซียนางเอกสาวสวยที่เพิ่งถูกคุกเข่า ขอแต่งงานเป็นหมาดๆ ซึ่งเจ้าตัวเพิ่งมีข่าวดีกับหวานใจไฮโซหนุ่มวิเศษ ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปหยกๆ สำหรับนางเอกสาวสวยแพทริเซียกู๊ด ที่ล่าสุดสาวแพทริเซียออกมาเปิดใจ เล่าย้อนโมเมนต์สุดประทับใจครั้งนี้ กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ช่วงครอบครัวบันเทิงว่า ตัวเองรู้สึกเซอร์ไพรส์ไม่คิดเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เพราะเพิ่งคุยกันไปว่าพร้อมหรือยัง แล้วอยู่ๆก็ขอ แต่เป็นโมเมนต์ที่มีความสุขมาก ดีใจที่ได้บอกทุกคนสักที แพทริเซียยังเล่าด้วยว่าตอนนี้ เที่ยวอยู่กับครอบครัวที่อังกฤษ จากนั้นหนุ่มโน้ตก็บินตามมา เหมือนจะไม่มีพิรุธอะไร แต่ในวันนั้นฝ่ายชายชวนออกไปเดินเล่น ที่สวนสาธารณะ ตั้งกล้องถ่ายรูปให้หันกลับมาอีกที โน้ตก็คุกเข่าแต่พูดไม่ออก จนตั้งสติได้แล้วบอกว่าแต่งงานกันนะ เสียงเล็กๆเบาๆ แพทก็ตอบตกลง ด้วยอารมณ์ตื้นตันน้ำตาไหล ซึ่งคนที่เดินผ่านไปมาก็เฮ แสดงความยินดีกันยกใหญ่ ส่วนแหวนที่เห็นว่าไม่ได้ใส่ เพราะแหวนหลวมกำลังเอาไปแก้อยู่ ซึ่งแหวนวงนี้เป็นแหวนของคุณแม่โน้ตที่ให้มา เมื่อถามว่าทำไมถึงขอเร็วขนาดนี้ โน้ตบอกว่าพร้อมแล้ว ถ้าไม่ใช่วันนี้อีก สองสาม ปี ก็คงยังอยู่ด้วยกันดีจึงขอเลย ถามว่ามั่นใจแค่ไหน ที่ฝ่ายชายจะมาขอเป็นชีวิตคู่ สาวแพทริเซียกล่าวว่าอยู่กับโน้ตแล้วมีความสุข ฝ่ายชายเสมอต้นเสมอปลายมาตั้งแต่ตอนแรกที่คบกันเกือบสามปีที่แล้ว เขาก็ยังเหมือนเดิมรักแพท รักครอบครัวแพท เข้ากับเพื่อนได้ทุกคน อายุต่างกันแต่เข้ากันดีมาก จึงเชื่อว่า ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น และเขาจะไม่ทอดทิ้งไปไหน สำหรับแพลนแต่งงานปีนี้คงเตรียมการไม่ทัน ต้องยกไปปีหน้า แต่ยังไม่รู้ว่ากลางปีหรือว่าปลายปี ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง อย่างไรต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าสาวแพทริเซียจะจัดงานวิวาห์อีกทีตอนไหนนะคะ